สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็จะมาแข่งเบเบ
เบเบก่อนกันมาแต่งตัว
ของเราของเราเป็นฟินิกซ์นี่บิดวิสันเราเลย ของเราชาร์จเอ็ดอีกตัวหนึ่ง
แฟง
อันนี้ของน้องเรานะดานซอนแบ็ก แล้วก็ชิโรบิชาโดวันนี้เราก็จะใช้เป็นนี่แล้วกันเบสนามเรายังไม่ได้สั่ง มาเลย
เอามาแป๊บนึงขอดูตัวก่อนเอาตัวนี้แล้วกัน
ไอ้แฟรงค์
สามสองหนึ่ง ห้าแต้มนะคะทุกคน เอาสิเอาสี่แต้มค่ะทุกคน
เปลี่ยนแต้มแล้วกันมันนานมันยาก
รับรองพี่เราชนะแน่นอนเพราะว่าเราเล่นไม่ค่อยเป็นทำไมอยู่นิ่งกันทั้งสองเลยวะถ้าคู่นี้เสมอ
อืมของของพี่ใช้ดาซอนแบ็คของพี่นาวตัวนั้น
ส่วนสนาม ส่วนสนามเล็ก
ใช้ดาซอนแบ็ค
ส่วนสนามเล็กก็จะเป็นอะไรเลยค่ะ
มึงต้องใช้บิดดันมาสเตอร์เว้ย
เป็นสนามรอง
อืมหนาดาซอนแบ็คของพี่นาว
บิดห้าเก้าศูนย์
ห้าสี่เก้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ เรา
ดูดูดูท่าพี่นาวชนะเอ้
เราแพ้
ของผมได้หนึ่งขานี่
ย
เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ
ชักเอ็ดลูกรัก
รายเลขจะอยู่
นี่ตัวกาก เอาไป
ทุกคนน้องเราทำผิดพลาด
ทำไม
หากวันใดอ่อนแอท้อแท้สู้ไม่ไหว
นู่นไง
มาเร็ว เอ้า
โอ้ยอันนี้อันนี้หลุดอันนี้หลุด
ฟาฟราว
เดี๋ยวแบบ
อันนี้ตัดฟาวนะ
อันนี้
จะมานะเดี๋ยว เอาเอาวางไงอะ เดี๋ยวนะ
มาทุกคน
ทุกคนแป๊บนึงนะ
สามสอง โอ้โห แรงจัด ตาแบบนี้ฟ้า โอ้แพ้ลูกรักกู เจ็บตัว เจ็บตัว
แป๊บนึงนะทุกคนเราขอเปลี่ยน อ่ะเอ็งเอานี้ไป
ขอเปลี่ยนตูด
พี่ขออันนี้
นะตูด
เอาตัวนี้ไปด้วยอันนี้
แฟงหนีไปแฟงหนีไปไปชุบหน่อย
ว่าอันนี้เราสลับกันนะแล้วมันจะได้ไม่ซ้ำๆซักๆ
ใช่ค่ะพี่ตาให้น้องสามตัวเลยอ่ะ แล้วอันนี้มันไม่แน่น
อันนี้พี่ขออันนี้
พี่ใส่อันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับทุกคนอันนี้ไม่เกี่ยวแบ็คซอนแบ็ค
พี่ใส่อันนี้ให้หน่อยตูด
แฟง
แบ็คซอน
มันจะหลุด
หนีไปแฟง
แบ็คไม่เกี่ยวนะ
ตูดมันจะหลุด
มีคนมาแฟง
นั่นแล้ว
เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้แล้วกันค่ะ
เก็บเหรียญอ่ะ
แป๊บนึง
แฟงเก็บเหรียญดิ
โอ้ชิว
หรือว่าไปซื้อความหวังหมู่บ้านก็ได้
มาสามสอง เฮ้ย
เชี่ยจังรู้สัตว์
เอาใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยว อันนี้ก่อน
หนีไปอีกหนีไปอีก
น่าจะเห็นนะคะ มาที่ตั้นอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว โหทุกคนเมื่อกี้คือแรงจัดอะตีกันออก โทรศัพท์เราแตกอะ โห
อันนี้ของผมเนาะ
แรงจัดอะทุกคน
แฟงไปแบบนี้เรื่อยๆไปแบบนี้เรื่อยๆเลย
ผมก็ใช้ เมื่อกี้เอ็กติมเดนแล้วมันออกเลยนะครับ
อุ้ย
ฝั่ง
วิ่งนอกขอบ
เสมอนะครับทุกคน
เสมอเราได้ศูนย์เหมือนเดิม
โอกาสไหวแฟงกดเลยกดเลย
ผมยังได้หนึ่งเลย
กดกด
เราได้ศูนย์
เดี๋ยวไปต่อภาคสองนะคะ
ขอทีนึงนะครับ
บายบาย
บาย